มีของดีไหมคุณผู้ชมได้อุดหนุนชาวบ้านกันนะครับใครที่ทำอาหารและอยากจะได้กะปิคุณภาพดีครับต้องลองกะปิตันหยงโปครับที่ยอดขายเนี่ยทะลุไปถึงประเทศมาเลเซียแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพในหมู่บ้านชายฝั่งทะเลสตูลครับ หมู่บ้านริมชายฝั่งบ้านตันหยงโปหมู่ที่ 3 ตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองสตูลนะครับอุดมไปด้วยเคยจากท้องทะเลชาวประมงก็ออกไปจับมาเป็นวัตถุดิบผลิตกะปิหรือว่าก้อนเคยรับจนสร้างชื่อเสียงให้กับพื้นที่ภายใต้แบรนด์กะปิกะตมตันหยงโปครับดำเนินการมากว่า 30 ปีแล้วและผลิตภัณฑ์นั้นส่งไปทั่วไทยครับรวมถึงที่มาเลเซียด้วยก็สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้มีรายได้จากการทำงานในบ้านเกิดด้วยครับ นางดารุณีอามาตีเจ้าของกิจกรรมนะครับบอกว่าเริ่มต้นจากการขายกะปิตามตลาดนัดในพื้นที่ก่อนนะครับแล้วก็เริ่มต่อยอดสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านที่ว่างงานจนกลายเป็นโรงงานเล็กๆนะครับ จ้างชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยมาร่วมทำงานกว่า 10 คนโดยนำกุ้งฝอยหรือว่ากุ้งเคยครับมาจากการประมงพื้นบ้านแล้วก็บางส่วนเนี่ยมาจากประเทศมาเลเซียซึ่งผ่านการตรวจคัดกรองจากด่านกักกันสัตว์ชายแดนถูกต้องนะครับจากนั้นก็นำมาบดให้ละเอียดหมักแล้วก็ตากแดดจนได้กะปิคุณภาพเสร็จแล้วก็บรรจุใส่กระปุกนะครับส่งให้ลูกค้าสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อเดือนซึ่งจะผลิตกะปิที่ลูกค้าสั่งทางออนไลน์ครับแล้วก็ทางโทรศัพท์ด้วยจนบางครั้งต้องผลิตกะปิถึง 2 ตันใน 1 เดือนครับ
นี่แล้วแต่สูตรมันอยู่ที่สูตรค่ะแล้วก็แตกต่างที่ กะปิของเราก็เน้นคุณภาพเอาเกรด A มาทำแต่ละครั้ง ก็เป็นร้อยร้อยเป็นมันเป็นร้อยแหละ อาทิตย์นึง
เราส่งขายที่ไหนบ้างคะกลุ่มลูกค้าเรามีต่างจังหวัดที่ไหนบ้าง
ส่ งทั่วเลยลูกค้านั้นทุกคนเราก็โทรสั่งเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ นี่ตาจะม่วงที่ตรงต่อก็ไปเอาไปขายต่อนั่นเนาะ
เห็นว่ากะปิของเรานี้กลุ่ม
แล้วส่งนอกด้วยส่งมาเล
ส่งที่ไหนบ้าง
ส่งมาเลลังกาวี
ส่งทีเท่าไหร่ได้ไหมมารีส่งเยอะไหม
ส่งเวลาไปทางนี้เราส่งประมาณ2 ตันประมาณนั้นนะ
การต่อ
ก็โอเคเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปหางานที่อื่นแล้ว อยู่ทำนี้ก็เพราะเขาว่าพอกินพอใช้แล้วอย่างนี้ อยู่ทำงาน บางทีต้องไปออกข้างนอก มันไม่เหมือนกัน เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็เราจะได้ดูแลลูก เต็มที่อย่างนี้
ค่าจ้างวันต่อวันเราได้ประมาณกี่บาทได้
ก็ค่าจ้างก็อยู่ในประมาณขั้น ต่ำก็ประมาณ300กว่าบาท
พัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมงสำนักงานประมงจังหวัดสตูลนะครับก็สนับสนุนสินค้ากะปิจากตันหยงโปผ่านโครงการ Fisherman Shop และ Fisherman Market ของกรมประมงด้วยครับมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการและกะปิกะตมได้รับการส่งเสริมให้เป็นสินค้าโอท็อปของตำบลตันหยงโปแล้วด้วยครับ กะปิที่นี่ครับไม่เพียงแต่สร้างรายได้นะครับให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่นเท่านั้นยังเป็นการช่วยสร้างงานให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับชาวประมงในพื้นที่หรือว่าคนที่ว่างงานก็ได้งานทำที่นี่กันด้วยครับ